สวัสดีครับกลับสู่ช่องรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับสถานีชาร์จ ที่โดยส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้เป็นต้นแบบสถานีชาร์จในอนาคตมากเลยนะฮะ เพราะว่ามีถึง สี่ หัวชาร์จ และมีหลังคาด้วย เพื่อนๆลองแสดงความคิดเห็นกันดีกว่า ว่าชอบแบบไหน ระหว่างแบบนี้หรือแบบวิภาวดี หกสิบสอง เผื่อว่าเสียงของผู้ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยจะดังถึง โอ อาร์ บ้างนะครับ แต่ถ้าในส่วน เอ็น จี วี ที่ยกเลิกไปแล้วเนี่ยเขาติดแท่นชาร์จแบบวิภาวดี หกสิบสอง ก็จะยิ่งลงตัวเลยนะครับ เพราะจะมีถึง หก หัวชาร์จ และมีหลังคาด้วย ลองไปชมรายละเอียดของสถานีนี้ในคลิปกันนะครับ
ครับกลับสู่ช่องรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ผมมาชาร์จรถที่ พี ที ที EV Station กำแพงเพชรสองนะครับ สถานีที่มีถึง สี่ หัวชาร์จนะครับ ผมก็มารอกับเพื่อนนะฮะแต่ยังไม่ได้ชาร์จนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนไปชมบรรยากาศกันนะ ครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับ พอดีว่าผมมารอชาร์จอยู่แต่ยังไม่ได้ชาร์จนะฮะ ก็เลยขออนุญาตดูค่าไฟของเพื่อนๆที่ชาร์จกันอยู่นะฮะ ดูที่ตู้อย่างเดียวนะครับผม ตู้แรกก็คือ ศูนย์หนึ่งสองเก้า นะครับผม จะมีสองหัวนะฮะ ฝั่งซ้ายคือ Ora Good Cat นะครับผม หัว A กำลังไฟอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลวัตต์นะครับผม เพราะว่าเปอร์เซ็นต์สูงแล้ว แล้วก็หัว B Atto สามนะครับ โอ้อันนี้เพิ่งมานะฮะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อันเนี้ยจะต้องได้สูงสุดถ้ามาคันเดียวนะฮะ แต่วันนี้ได้ ห้าสิบหก กิโลวัตต์ อันนี้ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าในกลุ่ม อี วี เนี่ยเขาพูดถึงว่าตู้ที่กำแพงเพชรสองเนี่ย มันจะได้กำลังไฟต่ำ เนื่องจากว่ามีการแชร์เรื่องของ low priority นะครับผม แต่ว่าได้ ห้าสิบหก นี่ถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกตู้หนึ่งนะฮะ นี่นะครับผมกับเพื่อนรออยู่จอดคู่กันเลยนะฮะ อย่างเท่เลย ดูอีกตู้หนึ่งนะครับกำลังไฟที่ตู้ ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ นะครับ เขาจะมีบอกรหัสตู้นะครับ เพื่อนๆต้องจำนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเข้าผิดได้เหมือนกันนะ หัว A ของ ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ วันนี้คือ เอ็ม จี อี เอส นะฮะ อี เอส เลย เพิ่ง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ กำลังไฟที่ ห้าสิบเจ็ด ตรงนี้จะทัชสกรีนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ จะช้านิดนึง แล้วก็ ฝั่งขวาเป็น Ora Good Cat นะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เข้าที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับผม ห้าสิบ กิโลวัตต์ ในขณะที่ อี เอส เอ็ม จี อี เอส ดูอีกสักครั้ง ห้าสิบเจ็ด แสดงว่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ ตู้ กำแพงเพชรสองจ่ายไฟเต็มนะฮะ เพราะว่า ผมกับเพื่อนเนี่ย มีรถมาพอดีนะ มารออยู่ก็นึกว่าเขาจะเป็นช่วง low priority นะฮะ แต่ว่าได้ไฟเต็มนะ เพราะว่าตู้ ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ เนี่ย เขาได้ไฟคนละประมาณเกือบเกือบหกสิบ เพราะว่าตามสเปคตู้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์นะครับผม สถานีสวยงามมากครับผม แล้วทีนี้ ตอนนี้เวลาประมาณ เดี๋ยวดูนิดนึง ทุ่มสี่สิบนะครับผม อเมซอนปิดแล้วนะฮะ มีอะไรบ้างใช่ไหมครับ ถ้ามาค่ำๆ มีบริการจุดส่งไปรษณีย์ อัตโนมัตินะครับผม แล้วก็มีบริการเกี่ยวกับ เป็นตู้กดนะ ประเภทตู้กด ของกิน อันนี้เป็นบริการ Swap Go นะครับ Swap and Go ตรงบริการตู้กดมีอะไรบ้างครับผม เป็นคาเฟ่ด้วยนะฮะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ อืม นี่สแกนจ่ายได้แน่นอนนะครับผม ก็มีของกินเยอะอยู่นะครับ อ๋อ เขาบอกราคาชัดเจนอยู่นะ มาม่า เทสโก้ แล้วพวกเครื่องดื่ม อ๋อ คุณเต้ยจะ ดื่มนะครับ ซื้ออะไรครับ ซื้อ น้ำขวดละห้าบาทนะฮะ อ๋อ เลยครับ อันนี้พี่เต้ย เอ้ย ใช่พี่เต้ยคนดังป่ะครับเอ้ยอ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ขอสีครับพี่ อ๋อ เฮ้ย โอ้โห เร็วมากเลยฮะ เฮ้ย ตื่นเต้นทำไมฮะเนี่ย โอเค ห้าบาทเองเหรอ โอเค เออ ดีนะฮะ แต่เห็นเห็นเขาเขียนว่าคาเฟ่นะ คาเฟ่ คาเฟ่นี่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องมี อ๋อ นี่ไง หน้าเพียบเลยฮะ เพียบเลย เพียบเลย พอดีผมยังไม่เคยใช้นะ อ๋อ รูปนี่ไง นี่ไง ประมาณนี้เนาะ อ่า เยอะเลยครับผม ก็ครบถ้วนนะฮะ เหมือนเซเว่น นี่ราคาก็ปกตินะ เครื่องดื่มบำรุงบำรุงกำลังสิบบาท น้ำอัดลมสิบสี่อะไรพวกนี้นะ เออกาแฟกระป๋องสิบกว่า สิงห์มะนาวโซดานะ สิบเจ็ดสปอนเซอร์สิบห้า เครื่องดื่มวิตามินซีประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้มีอีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อน ได้เห็นข้อมูลนิดนึงนะครับ จากสถานีที่สวยงามตรงนี้นะฮะ นี่นะครับผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อยู่บนถนนกำแพงเพชรสองนะครับ ฝั่งเยื้องๆตลาดนัดจตุจักรนั่นเองนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะ ทีนี้ฝั่งนี้เขาเป็นตู้ชาร์จ สองตู้สี่หัวไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่อีกฝั่งหนึ่งน่าสนใจมากครับผม ที่เห็นปิดไฟมืดเนี่ยได้ข้อมูลจากน้องพนักงาน ที่ Amazon นะว่าเขาปิดไปแล้วนะครับ ตรงนี้เคยเป็น เอ็น จี วี เขาปิดไปแล้วและอาจจะเท่านั้นนะครับ ต้องใช้คำว่าอาจจะ มีแนวโน้มที่จะทำสถานีชาร์จนะ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่า จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ เพราะถ้าเกิดว่าทำเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสี่ตู้แปดหัวนะครับผม นะ เพราะว่าเดิมเขาจะเป็น เอ็น จี วี กับ สถานีชาร์จมีสองอย่าง แต่ตอนนี้ เอ็น จี วี ปิดไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นสถานีชาร์จ มันก็เข้าทางเลยเนาะ เหมาะมาก จะเป็นสี่ตู้แปดหัวเลยนะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะ อ่า ก็มาใช้บริการกันได้นะครับ จากที่อ่านในกลุ่ม ไลน์ หรือว่าในกลุ่ม อี วี เนี่ยเขาบอกว่าไฟจะได้แค่ จะโดน low priority จะได้ประมาณ สามสิบ กิโลวัตต์ มาปรากฏว่าได้เต็มนะครับ เพราะว่าตู้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์แชร์กันก็ได้คนละประมาณ ห้าสิบหก ห้าสิบ ห้าสิบหก ประมาณนี้นะครับ
ครับก็มาปิดท้ายที่แอป EV Station Plus นะครับ เอาละทุกคนอาจจะ คุ้นกันหมดอยู่แล้วนะ แต่เผื่อเพื่อนๆที่เพิ่งรับรถไฟฟ้ามานะครับ จะได้รู้ว่าเอ้ยไอ้ที่ถ่ายไปตอนต้นคลิปเนี่ยมันคือแอปไหนชื่อแอปนี้นะครับ EV Station Plus นะครับผม ก็กดเข้าไปเลยนะฮะ นี่นะครับ ผมกับเพื่อนก็รออยู่ประมาณนี้ เห็นแดงๆ แสดงว่า ให้ดูเฉพาะบริเวณนี้แล้วกันนะว่าจะมีตัวเลือกไหนมาก ถ้าเกิดว่ามาที่นี่แล้วเกิดว่า มีรถเยอะอย่างเช่นวันนี้นะครับผม เพราะว่ารถไฟฟ้าออกมาเยอะมากนะครับนี่ครับปตท.กำแพงเพชรสองนะ แดงเถือกเลยครับ เต็มทุกหัวนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปดูตัวเลือกอื่น แต่ถ้าเพื่อนๆจะจองเนี่ย ก็กดจองได้เลยนะฮะ กดเข้าไปทีนึงแล้วก็ สามารถกดจองได้
สามารถกดจองได้นะครับ เนี่ยสามทุ่มมีคนจองสามทุ่มครึ่งสล็อตเวลาละยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์เกี่ยวกับ การใช้งานแอปเต็มๆไว้ให้ทางความคิดเห็นแรกนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเราพบว่าสถานีนี้เต็มแล้วเราจะใช้ที่อื่น ในช่วงค่ำเวลาสองทุ่มสิบหกแบบนี้ อันที่ผมข้ามไปนี่คือ เอ ซี นะครับ ผมจะไปที่ ดี ซี เลยนะปึ๊บ วิภาวดีสามสิบ ไม่ว่างเหมือนกันนะครับ ลองย้อนขึ้นไปนิดนึงที่วิภาวดีหกสิบสองที่มีถึงหกหัวชาร์จ อือหือ เดี๋ยวต้องกดเข้าไปดูก่อน เพราะหกหัวชาร์จเขาจะไม่ได้แสดงในหน้าแรกทั้งหมดนะฮะ ไหนดูทั้งหมดสิ ปรากฏว่าเต็มทั้งหมดนะครับผม เต็มทุกหัวเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ กำลังเป็นช่วง off peak นะฮะ ตอนค่ำสองทุ่ม คนก็มาชาร์จมาทานอาหารอะไรกันนะ เป็นธรรมดา แต่วันนั้นที่ผมกับเพื่อนในคลิปก่อนหน้านั้นได้ชาร์จนะครับ ที่วิภาวดีหกสอง เพราะมีถึงหกหัวชาร์จนะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าที่กำแพงเพชรสองจะมีโอกาสที่จะเป็น แปดหัวชาร์จหรือเปล่านะครับ ปตท.กำแพงเพชรสอง จะสามารถ เปลี่ยน เอ็น จี วี ที่ปิดไปแล้วให้เป็นสถานีชาร์จได้หรือไม่ ถ้าเกิดว่าได้เนี่ย จะกลายเป็นสถานีที่มีหัวชาร์จมากที่สุดคือแปดหัวชาร์จนะครับ เอาปรากฏว่าเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนจะทยอยเข้าไปชาร์จรถแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามต่อไปให้ช่องรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ